ทาน ทำให้รวย ศีล ทำให้สวย สมาธิภาวนาทำให้มีสติปัญญาดี สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์ วันที่ 6 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2567 นะครับผม ในห้วงช่วงยามบ่ายของวันเสาร์วันนี้ ก็โดยเหตุที่ว่ามี ญาติ ผู้ใหญ่บางท่านนั้นได้นำวัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อจิ๊ฐานสีโร พระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าแห่งวัดธรรมิกาวาสหรือว่าวัดคังคาว อำเภอสรรคบุรีเมืองชัยนาทนำมาให้ชมนะครับผม ซึ่ง แอดมินได้เห็นเหรียญ นี้แล้วก็เรียกว่าถูกตาต้องใจยิ่งนักจึงขออนุญาต จัดทำลงในรายการ ย่องเข้สะมอเร่ในห้วงช่วงเวลาบ่าย ของวันเสาร์วันนี้เลยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นสิริมงคล แก่สายตาสายใจของ พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม ก็ยังอยู่ในห้วงช่วงกลิ่นอายของปีใหม่ด้วยนั่นเอง สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ที่ทุกๆท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ เป็นเหรียญรุ่นเรียกว่า สุดยอดนิยมในห้วงช่วงเวลานี้ก็ว่าได้ นั่นก็คือเหรียญมนต์พระกาฬ เนื้อเงินลงยาสีแดงนี่แหละครับผม จีวรองค์หลวงพ่อนั้นเป็นสีส้มนะครับผม ถือว่าเป็นเนื้อบนที่จำนวนสร้างนั้น สร้างไว้น้อยมากเพียง ทราบว่า333เหรียญ เลข333นั่นเองเป็นเลขน่าสนใจนะครับผมเพราะฉะนั้น เหรียญมนต์พระกาฬของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจิ๊นี้ ซึ่งกำลังเป็นที่ยอดนิยม ในห้วงช่วงเวลานี้ด้วยนั่นเอง เหรียญรุ่นนี้นะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจิ๊ท่านได้เมตตากล่าวกับลูกศิษย์ท่านผู้ใหญ่ว่า เหรียญมนต์พระกาฬนั้น สร้างยาก เป็นสิ่งที่เรียกว่าทำได้ไม่ง่ายนักเลย ด้วยเหตุที่ว่า มนต์พระกาฬนั้น เป็น เรียกว่า ของวิเศษเป็นบทวิเศษมีพุทธคุณรุนแรง เรียกว่าสะท้อนกลับ ไปยังบรรดาบุคคลทั้งหลายที่ ตั้งตนเป็นศัตรูมุ่งร้ายต่อผู้ที่อาราธนาเหรียญมนต์พระกาฬนี่แหละครับผม เป็นของแรง ซึ่ง หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านจะ ไม่ค่อยจะนิยมสร้างมากนักเพราะว่าขออนุญาตยากนั่นเองเป็นของแรงแต่ว่าโดยเหตุที่ว่า มนต์พระกาฬนี้เป็นบทพระคาถา ของท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อเท่าปั้น อดีต เจ้าอาวาสพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าแห่งวัดคังคาว พระองค์แรกนั่นเอง องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเท่าปั้น ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดคังคาวแห่งนี้ ท่านได้รจนาจดจารึกบทพระคาถา มนต์พระกาฬเอาไว้เรียกว่าเป็นบุพาจารย์ ของวัดคังคาวและของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์แห่งเมืองชัยนาทกันสืบต่อๆกันมานั่นเอง บทพระคาถามนต์พระกาฬนั้นเป็น บทพระคาถาที่ มีคุณวิเศษ ที่หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ผู้สืบทอดกันต่อๆมานั้นเรียกว่าได้มาสร้างเหรียญมนต์พระกาฬขึ้นมานั้นก้องฟ้าเมืองไทย อย่างเช่นท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโรพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์แห่งวัดบ้านแข่หรือวัดโคสิตารามเมืองชัยนาทด้วยนั่นเองนะครับผม เหรียญมนต์พระกาฬของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อกวยนั้น กระเดื่องนามก้องฟ้าเมืองไทยละครับผม บทพระคาถามนต์พระกาฬ ซึ่งท่านเจ้าคุณหลวงพ่อเท่าปั้นได้รจนาจารึกเอาไว้ที่วัดคังคาวก็เป็นสมบัติทิพย์ ของทางวัดคังคาวตั้งแต่ครั้งนับร้อยๆปีผ่านมาโน้นล่ะครับผม ด้วยเหตุที่ว่าท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจิ ท่านดำริที่จะสร้างองค์พระบรมมหาธาตุเจดีย์ขึ้นที่วัดคังคาวแห่งนี้ ก็จึงได้สร้างเหรียญมนต์พระกาฬขึ้นมานี่แหละครับผมเป็นประถมเหตุนั่นเอง ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจิท่านได้ เมตตา กล่าวกับลูกศิษย์ท่านผู้ใหญ่ผู้ถวายงานขององค์ท่านว่า องค์หลวงพ่อนั้นได้ทำพิธีติดต่อกับ องค์พระกาฬ ขออนุญาตองค์พระกาฬองค์พระกาฬนั้นเปรียบเสมือนเป็นมือขวาขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง ท่านติดต่อกับองค์พระกาฬนั้นถึง5 ครั้ง องค์พระกาฬจึงได้อนุญาตให้สร้างเหรียญมนต์พระกาฬอันเข้มขลัง นี้ขึ้นมา และจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้างองค์พระบรมมหาธาตุเจดีย์องค์สำคัญนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจิ ก็ได้ติดต่อ ขออนุญาต องค์หลวงพ่อเท่าปั้น บุพพาจารย์แห่งวัดคังคาว เจ้าของบทพระคาถามนต์พระกาฬ พระองค์แรกด้วยนั่นเองเรียกว่าต้องใช้เวลา ติดต่อขออนุญาตนานหลายครั้งพอสมควรจึงได้รับอนุญาตจากองค์หลวงพ่อเท่าปั้นด้วยนั่นเองนะครับผม เมื่อเตรียมงานทุกอย่างพร้อมแล้ว จึงได้ อย่างเช่นเหรียญมนต์พระกาฬนี้นะครับผม ก็ผู้ที่สั่งจองร่วมทำบุญ สร้างพระบรมมหาธาตุเจดีย์นั้น เรียกว่ามีมากมายพอสมควรนั่นเอง แล้วก็ที่หายากยิ่งมีน้อยยิ่งก็อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่านั่นก็คือ เหรียญมนต์พระกาฬเนื้อเงิน ลงยาสีแดงนี่แหละครับผมจีวรจะเป็นสีส้มนี่แหละครับผม ซึ่งเป็นของดีของวิเศษและเป็นเนื้อ บน นั่นเองเป็นเนื้อสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นผู้ที่ครอบครองเหรียญเนื้อเงินลงยาสีแดงจีวรส้ม มนต์พระกาฬของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจินี้ ส่วนมากท่านก็จะนำไปเลี่ยมทอง ยกซุ้มแปะซุ้มสิง ขาสิง สวยๆและมักจะอาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจแขวนออกนอกเสื้อก็มีเป็นที่สวยสดงดงาม เรียกว่าเป็นของค่าควรเมืองยิ่งนักนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจี้ก็ได้เมตตากล่าวเอาไว้ว่า อย่าไปสาบอย่าไปแช่งใครเขานะ ในขณะที่อาราธนาเหรียญมนต์พระกาฬนี้เพราะมันจะเป็น เรียกว่ามันจะมีผลในทางที่ไม่ดีต่อศัตรูหมู่มารเหล่านั้น เขาจะพ่ายแพ้ภัยไปเองด้วยอานุภาพเหรียญมนต์พระกาฬนี่แหละครับผม ซึ่งเป็นเรื่องเรียกว่า นอกเหตุเหนือผลเป็นของศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหา ลูกหลานของท่านหลวงพ่อจิที่อาราธนาเหรียญมนต์พระกาฬมักจะน้อม ติดเนื้อติดตัวไป หนุนดวงชะตาเสริมดวงชะตาศัตรูหมู่มารจะทำ อันตรายไม่ได้นะครับผม จะสะท้อนกลับไปยังผู้คิดร้ายมุ่งร้ายนั่นเอง ด้านหน้าเหรียญ ก็อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเป็นเหรียญรูปไข่ยกขอบสูงเจาะหูและมีห่วงเหรียญตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนองค์หลวงพ่อจิหน้าตรงครึ่งองค์แล้วครับผมสำหรับเหรียญอันทรงคุณค่าเนื้อพิเศษเนื้อบนนี้ ลงยาสีแดงจะเห็นการเซาะล่องพื้นเหรียญนะครับผมเพื่อให้น้ำยานั้นติดทนนานนั่นเอง องค์หลวงพ่อนั้น ใบหน้าองค์หลวงพ่อนั้นเป็น เนื้อเงินนะครับผม จีวรของพระภิกษุสงฆ์สีส้มสวยสดงดงามเด่นเป็นสง่า เพราะฉะนั้นผู้ที่ครอบครองเหรียญบนและหายากอย่างนี้จึงได้นำไปเลี่ยมทองแขวนเดียวๆอันนี้เลยก็ได้เคยเห็นแล้วก็สวยสดงดงามแล้วครับผมทรงคุณค่ายิ่งนัก เรียกว่าเป็นเครื่องประดับต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเป็นรางวัลชีวิตให้แก่ตนเองที่เหนื่อยมาทั้งปี เรียกว่า ของดีของวิเศษคุ้มค่าควรเมืองนี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นในห้วงช่วงเวลาสำคัญที่องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อ กำลังสร้างองค์พระบรมมหาธาตุเจดีย์นี้จึงได้ออกเหรียญพิเศษรุ่นมนต์พระกาฬขึ้นมาก็ถือว่าเป็นโชคดีของลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมทั้งทางใกล้และทางไกลด้วยนั่นเอง ด้านหลังเหรียญมนต์พระกาฬ ก็มีความสำคัญยิ่งนักนั่นเองนะครับผม เป็นหลังเหรียญยกขอบสูง ด้านบนนั้นเป็นนามของวัด วัดธรรมิกาวาสวงเล็บ คังขาว ตรงกลางประดิษฐาน เราจะคุ้นชินตากันดีศิลปะสวยสดงดงามดูแล้วเข้มขลัง นะครับผมนั่นก็คือ รูป หนุมานเชิญธงนั่นเอง นะครับผม ท่านผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่าหนุมานเชิญธง หมายถึง ความสำเร็จ ในหน้าที่การงานต่างๆและหมายถึง โชคชัยชนะนั่นเอง หนุมานลูกพระพายตายไม่เป็น ก็หมายความว่า ชีวิตของท่านที่บูชาเหรียญมนต์พระกาฬนี้ เรียกว่า จะได้รับอานุภาพจากมนต์พระกาฬ จะประสบโชคชัยชนะในชีวิตการดำเนินชีวิตของท่านนั้นๆ อุปสรรคข้อขัดข้องชีวิตจะมาลาหายไปสิ้นศัตรูหมู่มารที่คิดร้ายมุ่งร้าย ก็จะพ่ายแพ้ไปโดยอิทธิปาฏิหาริย์ของเหรียญมนต์พระกาฬนี้นั่นเองนะครับผม ธงที่หนุมานถือนี้เป็นธงแห่งโชคชัยชนะเจริญรุ่งเรือง จะนำทัพเหมาะสำหรับผู้นำผู้ที่เป็นเจ้าคนนายคนอย่างนี้เป็นต้นอปะจะคะก็เป็นบทพระคาถาของท่านเจ้าคุณหลวงพ่อทอปั้น พระอริสงฆ์พระเจ้าแห่งวัดกังขาวได้จารึกไว้ที่วัดนี้มีอานุภาพครอบจักรวาลนะครับผม ส่วนด้านล่างนั้น จะเป็นหัวใจบทพระคาถาพาหุงมหาการนั่นเอง นะครับผม เป็นอักษรย่อหัวใจพาหุงแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละบทแต่ละบทแต่ละบทนี่แหละครับผม พามานาอุกะสะนะทุนะครับผมเป็นหัวใจ พาหุงมหาการนั่นเอง บทพาหุงมหาการเป็นบทสำหรับ สวดเจริญพุทธคุณ ธรรมคุณและสังฆคุณนะครับผม ได้ย่อเอาหัวใจ มาพาหุงมหาการมาประดิษฐานไว้ที่หลังเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่ง ท่านผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่า พระพุทธมนต์ บทพาหุงมหาการ หัวใจพาหุงมหาการนั้นมีอานุภาพมากนะครับผม เรียกว่า มีอานุภาพที่เข้มขลัง ที่จะ ป้องกันอุปสรรค ชนะหมู่มาร ชนะสิ่งที่เป็นอัปมงคลทั้งหลายสิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหลายจะมาลายหายไปสิ้น จะมีโชคชัยชนะ ศัตรูหมู่มารหรือว่าสิ่งอัปมงคลคุณไสยคุณคนก็ดี จะมาลายหายไปสิ้นสะท้อนกลับไปหมดด้วยเช่นกันนะครับผมจะเห็นการแต่งองค์ทรงเครื่องของหนุมาน สวยสดงดงามเหมือนกับล่องลอยเหาะอยู่บนอากาศนั่นเองนะครับผม อานุภาพของ หนุมานนั้นผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อ จะทำกิจการงานสิ่งใดๆจะประสบความสำเร็จ จะได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างทุกทั่วสารทิศเรียกว่าเมื่อได้รับมอบหมายงานมาก็จะทำงานนั้นสำเร็จดังเช่นในวรรณคดี ที่ องค์พระลักษณ์นั้น ได้มอบหมายให้หนุมานนี่แหละครับผมไป ทำงานให้ก็ประสบความสำเร็จ นอกจากนั้นหนุมานนั้นมีอานุภาพทางเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนั่นเองนะครับผมดังวรรณคดีรามเกียรติ์นั่นเองนะครับผม เรียกว่าเก่งทั้งบูแล้วก็เก่งทั้งบุญนี่แหละครับผม รับอาสางานมาแล้วจะทำได้สำเร็จนั่นเองนะครับผมจึงเหมาะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพการงานต่างๆเราศิษย์มีครูหมูมีมันแล้วก็ต้องพึ่งอาศัยบุญญาบารมีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์วัตถุมงคลทิพย์ขององค์หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ได้อำนวยช่วยเหลือให้ชีวิตของเราดำเนินชีวิตปีใหม่ 2567 อย่างราบรื่นรุ่งโรจน์และรุ่งเรืองนั่นเองนะครับผม ลงชมความงามของด้านหลังเหรียญที่ประดิษฐานหนุมานเชิญธงอปะจักคะ แล้วก็ หัวใจ บทพระคาถาพาหุงมหากาฬนี่แหละครับผม เรียกว่าเราเห็นภาพรวมแล้วก็เกิดความเข้มขลัง เรียกว่าเกิดความมั่นอกมั่นใจ นะครับผมชีวิตนี้มีความหวังนั่นเอง สำหรับเหรียญเนื้อบนเนื้อสำคัญเนื้อเงินลงยาสีแดง ลงจีวรหลวงพ่อสีส้มนี้ก็ต้องกราบขออภัยเนื่องจากว่าเป็นเหรียญสำคัญ แล้วก็มีมูลค่า ค่อนข้างสูงยิ่งนะครับผม ก็ยังพอไขว่คว้าได้สำหรับผู้ที่เรียกว่า ศรัทธาเกิดนั่นเองจะถูกจะแพงไม่ว่าขอให้ศรัทธาเกิดเนื้อเงินลงยาแดงจีวรสีส้มนี่แหละครับผมจึงบรรจุอยู่ในซีลพลาสติกนั่นเอง ก็ต้องขอกราบอภัยที่ไม่ได้แกะออกมาเพราะว่า โดยความที่ ท่านผู้เป็นเจ้าของจะช่วยกันอนุรักษ์จะได้ไม่มี ลายมือรอยมือติดเข้าไปในพื้นเหรียญนี่แหละครับผม ด้านหลังก็เช่นกัน วัดธรรมิกาวาสวงเล็บขังขาวและตรงกลางหนุมานเชิญธงอปจักคะ หัวใจบทพระคาถาพาหุงมหากาฬนะครับผม ยกขอบสูงทางด้านหลังเป็นรูปไข่หูเหรียญเจาะมีทั้งห่วงเหรียญด้วยนั่นเอง ซีลอยู่ในพลาสติก สวยสดงดงามนี่แหละครับผม สำหรับกล่องที่บรรจุเนื้อเงินลงยาแดงจีวรส้มนี้กล่องพลาสติกใส ลบเหลี่ยมลบมุมทั้ง4ด้านแล้วนั่นเองนะครับผม ด้าน มุมบน ซ้ายขวามือเหล่านั้นก็จะเป็นลวดลายไทยลงทองสีทองเป็นสีแห่งโภคทรัพย์โชคลาภ สีแห่งความร่ำรวยนั่นเอง ที่ระลึกสร้างพระบรมมหาธาตุเจดีย์นะครับผม โลโก้ตรงกลางฝากล่องนั้นจะเป็นหนุมานเชิญธงลงทองนี่แหละครับผม พระครูวิจิตรชยากรฐานสีโลนะครับผม วัดธรรมิกาวาสวงเล็บคังคาวจอชัยนาท แล้วก็ด้านล่างก็เป็น ซ้ายมือเราก็เป็น ลวดลายไทยลงทองด้านขวามือด้วยนี่แหละครับผมเรียบง่ายสวยสดงดงามยิ่งนัก เพราะฉะนั้นกล่องนี้ก็มีมูลค่ามีประวัติศาสตร์นะครับผม เพราะช่วงหลังๆนั้นก็ได้แนะนำญาติมิตรทั้งหลายว่า นำพระไปเลี่ยม ท่านหลายท่านแต่ก่อนก็ไม่ได้สนใจเรื่องการเก็บรักษากล่องนะครับผมน่าเสียดาย ก็หลังๆมานี้ ญาติมิตรหลายๆท่านเริ่มจะนำพระไปเลี่ยมก็เอามาให้ชมแล้วก็นำไปเลี่ยมแล้วก็เก็บรักษากล่องเอาไว้เป็นอนุสรณ์ดอนเจดีย์ จะได้เป็นสมบัติตกถึงลูกถึงหลานด้วยนั่นเองนะครับผม ไซส์หรือว่าขนาดของเหรียญเงินลงยาแดงจีวรสีส้ม เหรียญมนต์พระกาฬเปรียบเทียบกับเหรียญ10 บาทของเรา จะเห็นว่าพออนุโลม ได้ใกล้เคียงกันนะครับผม ว่าอ๋อเหรียญนี้จะมีไซส์หรือว่าขนาดประมาณนี้นั่นเองเพราะถ้าเรานำไปเลี่ยมก็จะขยายปีกขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับผม เหรียญบรรจุอยู่ในกล่องอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นเรียบง่ายสวยสดงดงามนะครับผมลบเหลี่ยมลบมุมเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ข้างในจะเป็นกำมะหยี่ฟองน้ำสีฟ้าน้ำทะเลนะครับผม เนื้อสำคัญนี้เรียกว่าค่าควรเมืองนะครับผม เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นผู้นำคน เรียกว่าสมเกียรติยศศักดิ์ศรีของผู้ที่อาราธนา เนื้อบนๆนี่แหละครับผม จะเห็นใบหน้าองค์หลวงพ่อนั้น เหมือนมีชีวิตจิตใจ เส้นเกศาละเอียดยิบนะครับผมอันนี้ต้องกราบขออภัย ชม เหรียญ ที่อยู่ในพลาสติกนั่นเอง จะได้ช่วยเจ้าของท่านเจ้าของพระอนุรักษ์ ผิวพรรณวรรณะของพระของท่านนี่แหละครับผม ท่านมีความรัก ความผูกพันแล้วก็เรียกว่าบ้านๆคือจะค่อนข้างจะหวงแหนสักนิดหนึ่ง นะครับผม ก็เกรงใจจึงไม่กล้าที่จะ นิมนต์ออกมาจากซองพลาสติกนั่นเองให้อยู่สภาพสมบูรณ์อย่างนี้แหละครับผม การเซาะร่องเหรียญนั้น สวยสดงดงามมีมิติมุมมองให้เราได้เห็น พื้นเหรียญ น้ำยาสี จะได้เกาะติดทนนานนั่นเอง สีแดงรางวัลที่หนึ่ง สีแดงเป็นสีแห่งพลัง สีแดงเป็นสีแห่งความ เรียกว่า เรียกโชคเรียกลาภดังสำนวนไทยที่กล่าวเอาไว้ว่าจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนั่นเองนะครับผม ส่วนองค์หลวงพ่อเราเห็นเป็นสีเงินนี่แหละครับผม สวยสดงดงามยิ่งนัก จีวรท่านนี่แหละครับผมของพระภิกษุสงฆ์ เป็นเครื่องแบบ ของ พุทธสาวกนี่เองนะครับผมสวยสดงดงาม พริ้ว ซ้อนกันเป็นกลีบๆ ความรู้เกิดจากการลงทุนนั่นแหละครับผม จะได้เป็นองค์ครูของเราด้วยนั่นเอง ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นชั้นเป็นเหลี่ยม ไม่ล้มนะครับผม ต้นฉบับ เป็นเนื้อครูของเราหลวงพ่อจิ๊ฐานสีโล ด้านหลังเหรียญ วัดธรรมิกาวาส วงเล็บคังคาว จะมีตอกโค้ดและหมายเลขกำกับอยู่ทางด้านหลังเหรียญนี่แหละครับผม333เหรียญ สำหรับเนื้อเงิน ลงยาแดง จีวรส้มถือว่าน้อยเหลือเกินนะครับผม จึงเป็นที่ปรารถนาของผู้รู้และลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยม ที่จะนำไปเลี่ยมทองสวยๆนะครับผม เป็นของขวัญรางวัลชีวิตให้แก่ตนเองที่เหนื่อยมาทั้งปี 66 นี่แหละครับผม เหรียญมนต์พระกาฬ รุ่นนี้ทราบว่า องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจิ๊ฐานสีโลได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยองค์ของท่านเองเป็นเวลา1ไตรมาสหรือว่า1พรรษาครั้นเมื่อออกพรรษามาแล้วก็ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่นี่แหละครับผม ใน วันที่1เดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2566 นั่นเอง มีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ มาอธิษฐานจิตปลุกเสกหลายรูปด้วยกันละครับผม เป็นของดีของวิเศษซึ่ง กำลังเป็นที่เสาะแสวงหาของผู้รู้ในขณะนี้เป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผม สำหรับท่านที่จะสละปัจจัยร่วมบุญสร้างองค์พระบรมมหาธาตุเจดีย์กับองค์หลวงพ่อจิ๊ ก็ สามารถจะ ติดตามทางนี่แหละครับผม ขอเชิญร่วมบุญสร้าง พระมหาเจดีย์ณวัดธรรมิกาวาสวงเล็บคังคาวนี่แหละครับผม ที่ หมายเลขบัญชีก็อย่างที่กราบเรียนนี่แหละครับผมเราก็ตามมากตามน้อยก็แล้วแต่ศรัทธาความพร้อมของเรานั่นเองนะครับผมจะได้สั่งสมอริยทรัพย์เอาไว้ แล้วก็เป็นสมบัติพระศาสนาคู่ฟ้า คู่ประเทศไทยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของเรานั่นเอง ซึ่งปัจจุบันการก่อสร้างนะครับผมได้ลุดหน้าไปไกลพอสมควร นะครับผม ต้องใช้งบประมาณมากเรียกว่ามากพอสมควรนะ หลายสิบล้านบาทนี่แหละครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีบุญญาบารมีอิทธิบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจิ๊ ฐานสีโล พระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าแห่งวัดคังคาวเมืองชัยนาทหากแม้นว่าองค์หลวงพ่อได้ทราบด้วยญาณวิถีอันใดขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมีแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสายไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมีองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อจิ๊ ฐานสีโลก็ได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผม